สร้างแฟรนไชส์หนึ่งแบรนด์ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เจ้าของธุรกิจที่กำลังจะเปิดร้านหรือดำเนินกิจการแล้วขายดิบขายดี อยากจะขยายกิจการด้วยระบบแฟรนไชส์เพื่อเพิ่มยอดขายและอยากให้ธุรกิจขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร และเตรียมตัวอย่างไรบ้าง วันนี้ ThaiFranchiseCenter จะแนะนำวิธีการและสิ่งที่เจ้าของธุรกิจต้องคำนึงถึง หากอยากจะสร้างแฟรนไชส์หนึ่งแบรนด์ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน การสร้างแฟรนไชส์มีค่าใช้จ่ายต่างๆ มากมาย อาทิ การศึกษาและอบรมการสร้างระบบแฟรนไชส์จากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ การจัดตั้งบริษัทและจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า การสร้างแบรนด์ การทำการตลาด การสร้างร้านต้นแบบ ตลอดจนการสร้างทีมงานแฟรนไชส์ภายใต้บริษัท ไม่ว่าจะเป็นทีมการตลาด ทีมขาย ทีมไอที ทีมฝึกอบรม เป็นต้น สอง การจดทะเบียนแฟรนไชส์ แม้ประเทศไทยจะไม่มีกฎหมายด้านแฟรนไชส์บังคับใช้โดยตรง แต่ผู้ประกอบการที่จะสร้างแฟรนไชส์จะต้องจดทะเบียนแฟรนไชส์ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าและเครื่องหมายบริการ การจดทะเบียนอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายการค้าและบริการ ซึ่งแต่ละขั้นตอนมีค่าใช้จ่ายและใช้เวลานานพอสมควรสาม การจัดทำคู่มือปฏิบัติงาน คู่มือปฏิบัติงานถือเป็นโปรแกรมการปฏิบัติงานของระบบแฟรนไชส์ คู่มือปฏิบัติงานเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของระบบงานทั้งหมด รวมถึงเป็นแหล่งรวมองค์กรความรู้ ประสบการณ์ของระบบแฟรนไชส์ในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะเมื่อปฏิบัติงานจะสามารถบอกได้ว่าใครจะต้องทำอะไรและทำอย่างไร เป็นคู่มือที่ใช้ได้กับแฟรนไชส์ซีและกับพนักงานทุกคน ถ้าหากปฏิบัติได้ตามคู่มือทุกอย่างก็จะทำให้การบริการหรือสินค้านั้นๆมีมาตรฐานออกมาเหมือนกันหมดทุกสาขา สี่ การจัดส่งสินค้าและวัตถุดิบเป็นอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญของแฟรนไชส์ซอร์คือการจัดส่งสินค้าและวัตถุดิบไปยังสาขาต่างๆ ที่เป็นแฟรนไชส์ซี ยิ่งมีจำนวนสาขาแฟรนไชส์จำนวนมาก แฟรนไชส์ซอร์ยิ่งจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของโลจิสติกส์และการขนส่งสินค้าที่แข็งแกร่ง พอเมื่อไหร่ที่จัดส่งสินค้าและวัตถุดิบไปยังสาขาต่างๆไม่ได้ หรือไม่ทันเวลาจะส่งผลเสียต่อแฟรนไชส์ซีและระบบแฟรนไชส์ห้า การสร้างแบรนด์และการตลาด เพื่อช่วยให้ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำของผู้บริโภค และผู้ที่สนใจซื้อแฟรนไชส์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์หรือจุดเด่นให้กับตราสินค้าหรือธุรกิจ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย การช่วยเหลือสังคมรอบข้าง การออกบูธแสดงสินค้า การจัดงานสัมมนาแฟรนไชส์ การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ธุรกิจเป็นต้นหก การนำเสนอขายแฟรนไชส์ อีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าของธุรกิจจะต้องคำนึงถึง หากอยากจะสร้างแฟรนไชส์ เพราะการนำเสนอขายแฟรนไชส์อาจเป็นเรื่องยาก หากสินค้าและบริการไม่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค หรือธุรกิจแฟรนไชส์ที่สร้างขึ้นมามีคู่แข่งจำนวนมากในตลาด ทำให้ผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์มีแบรนด์ให้เลือกหลากหลาย ดังนั้นต้องเตรียมความพร้อมจะนำเสนอขายแฟรนไชส์รูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทีมขาย ออกบูธแสดงสินค้า โรดโชว์ direct mail จ้างตัวแทนขาย เจ็ด การสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์ นอกจากเรื่องของการเสนอขายแฟรนไชส์แล้ว เจ้าของธุรกิจจะต้องคิดด้วยว่าหากขายแฟรนไชส์ได้แล้ว จะต้องเตรียมระบบช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์ แฟรนไชส์ซี ทั้งก่อนเปิดร้านและหลังเปิดร้านอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมผู้ซื้อแฟรนไชส์ การจัดกิจกรรมก่อนการเปิดร้าน การจัดส่งสินค้าวัตถุดิบ การให้คำแนะนำปรึกษา การดำเนินธุรกิจ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับธุรกิจเป็นต้น นั่นคือเจ็ดสิ่งที่เจ้าของธุรกิจจะต้องคำนึงถึง หากคิดจะสร้างแฟรนไชส์หนึ่งแบรนด์
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด